กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับที่รายการ COMMAND ED อีกแล้วนะจ๊ะวันก็ อะไรวะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการ ลงเหมืองเพื่อทำการหาเหล็กนั่นเองนะครับผมซึ่ง ผมคิดว่านะเราจะขุดลงไปนะเพราะแถวรอบๆบ้านเราเนี่ย มันก็มีแหละมั้งใช่ไหมแต่ผมอยากแบบ มีเหมืองไว้ข้างบ้านไง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเตรียม อุปกรณ์ ในการลงเหมืองนั่นเองจ้ะ ซึ่งรูเหมืองตรงนี้เนี่ยผมได้ขุดไว้แล้ว ช่วงตอนลงไปเอา เหล็กใน EP ที่แล้วนะซึ่ง ผมเนี่ยยังขุดไม่สุดนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะลองขุดลงไปให้สุดนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย y ที่ลบอ่ะ y ลบอ่ะลบจากศูนย์ลงไปเนี่ย ข้างใต้มันจะเป็นถ้ำโพรงขนาดใหญ่นะเป็นเคลฟ โอเคตอนนี้เราก็ ลงมาถึง ลบ ที่3แล้วนะผมจะทำการขุดลงไปต่อเรื่อยๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอ โพรงหรือถ้ำขนาดใหญ่เนี่ยที่ y เท่าไหร่นะ ก็ขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ ชั้นหินที่สเลดเนี่ยก็คือจะขุดนานกว่าหิน ปกติ มากๆนะผมมันก็จะขุดช้าหน่อย ถึง y ที่ลบ18เป็นที่เรียบร้อยและดูเหมือนเราจะเจอเพชรกันด้วยนะครับทุกคนเป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยนะครับเปิดมา8วันเจอเพชรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขุดดูว่ามีกี่ก้อนกันนะ โอเคดูเหมือนจะมีอยู่แค่3ก้อนนะผม เท่าที่ดูมานะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะขุดไปก่อนนะเพราะว่าเราจะเอาไปทำ Diamond Pickaxe นะผมแล้วเราก็จะไปหา Fortune กัน คลิปหน้าEP หน้านะครับผม เฮ้ยทุกคนเหมือนผมจะได้ยินเสียง monster เดินเหยียบ amethyst อยู่นะ กิ้งกังกิ้งกังเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเห็นไหม นี่ ได้ยินแบบกิ้งกังกิ้งกังขุดหาซะทั่วเลยเป็นโพรงมดเลยโถ โอเค ยังไงก็ขอสำรวจรอบๆอเมทิสอยู่ไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งดูเหมือนว่า ไม่มีอะไร เลยนะครับผม แร่อเมทิสก็ไม่งอกมาให้ด้วย ก็ ตัดไปตรงที่น่าสนใจกันต่อ เริ่มหัวร้อนแล้วทุกคน โอ้โห มันได้ยินเสียงอะชึกชักชึกไอ้รอบๆ แต่แบบ ไม่เจออะไรอะแต่ โหดูดิครับทุกคน เหล็กโคตรเยอะ โอ้โห เอ๊ะ เหมือนจะเป็นสายธารเหล็กนะครับทุกคน สายธารเหล็กเนี่ย โอ้โห เป็นที่โคตรโชคดีนะ เราคุณมาเจอสายธารเหล็กแบบนี้นะ ก็คือแบบมันจะเป็นเหล็กที่แบบ เหมือนธารลำธาร เหมือนสายธารนะที่โคตรจะยาวนะผม สังเกตได้จากบล็อกเหล็กที่อัดบล็อกกันแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันเยอะมากนะ เราจะขุดขุดขุดตามทางเนี่ย เราจะได้เหล็กมาโคตรเยอะเลยนะ แนะนำว่าถ้าเจอแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ในถ้ำเปิดโล่งก็ ขุดขุดขุดตามไปนะผม เราอาจจะไปเจอถ้ำขนาดใหญ่ก็ได้นะ โอ้เหล็กแบบเบิ่มๆเลยครับ เหล็กแบบเบิ่มๆ ขุดให้หมด อย่าให้เหลือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่านะ เท่านี้เราก็น่าจะเพียงพอแล้ว ผมใช้เวลานานไปมากนะ ตัดทิ้งไปโคตรเยอะ มันเป็นคอม มันเป็นคลิปไร้ประโยชน์นะ ขุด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 แล้วก็บ่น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 ไปโอ้โห แต่บทสรุปของเราก็คือไม่เจอถ้ำนะจ๊ะ ก็คือไม่เจอถ้ำใหญ่ ขุดยังไงก็ไม่เจอนะ ผมก็เลยตัดทิ้งแม่งมันเสียเวลานะ คลิปนี้อัดยาวมากนะ 2 ชั่วโมงกว่า ท่านผู้ชมน่าจะได้ดูกันแค่แบบสัก 20 นาที โอเคเรามา รวบรวมแร่กันนะผม เหล็กได้มา 1 ชุดกับอีกได้มาประมาณ 2 ชุดนะ เพราะมีเหล็กอัดบล็อกอยู่ตรง นั้นด้วย แล้วก็มีเพชรอีก3 มีทองอีก 15 นะ ถือว่า ลงคราวนี้ใช้เวลาไปเยอะมาก ถามว่าคุ้มไหม ก็ เรื่องความปลอดภัยก็อาจจะคุ้ม แต่ถ้าเราไปลงเหมืองใหญ่เนี่ย เราก็อาจจะได้ เบิ่มๆกว่านี้นะจ๊ะ นั่นแหละ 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 มาปั๊มกันแล้วมีโลออกมา นั่นแหละ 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 ดูเหมือนว่าเหล็กเราเนี่ย น่าจะเผาได้แล้วนะ นะผม น่าจะเผาสำเร็จละ ซึ่งตอนนี้นะเรายังไม่มีชุดเกราะใส่นะ เราก็จะมา ยัดเกราะเหล็กเข้าใส่ในตู้กันก่อนนะผม ตามสเต็ปเดิมได้ขวานมาครับผม ทำอะไรครับ เคลียร์พื้นที่ ตัดไม้ ไปชมกันครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเคลียร์ต้นไม้ออกไปได้เยอะแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะทำการ สร้างทางลงเหมืองนะมันก็จะดูหน่อยนะ สร้างออกมาแล้วอะ <laughs> monster ก็เยอะเหลือเกินแถวนี้ โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ปักไฟรอบๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคครับ ขอพรวนดินรอบๆนี้ให้มัน โล่งกว่านี้อีกหน่อยนะ จะได้แบบ เราจะได้แบบสร้างให้มันกว้างๆหน่อยนะ ซึ่งผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ fast forward คลิป ไปกันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเสร็จ แล้วนะครับผม มันก็อาจจะดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็จะทำ บ้านหมา you know ทำบ้านหมา นะครับผม ซึ่งเราสงสาร บักตูบของเรามากนะครับผม มันนั่งโง่ๆอยู่กลางแจ้งเวลาฝนตกใส่ก็เปียก ก็สร้างให้น้องหน่อยละกัน โอเค โอเค เจ้านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปย้ายน้องหมาเนี่ยเข้ามาใน ศาลามั้ง เข้าไปเลยบักฮัมตัวที่หนึ่ง เหมืองอีกตัวก็เข้าไปบักฮัมตัวที่สอง เข้าไปเลย ตัวที่สามเข้าไปเลยครับ โอ้โห เข้าไปเลยครับ เนี่ย โอ้ย โคตรเท่เลย โอ้โห เนี่ย บ้านนี้ โอ้โห ตั้งใจ ตั้ง ตั้ง เอาแหละ ตั้งใจสร้างมากๆเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย เราน่าจะไปสำรวจ รอบๆบ้านเรากันนะครับผมว่ารอบๆบ้านเราเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวขอทำทางเดินตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเพื่อความสวยงาม อ่ะฮะ หนึ่ง และสอง โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวขอปักท็อตตรงที่มันมืดๆให้มันสว่างสว่างหน่อยนะครับผม เดี๋ยวนะ คิดไปคิดมาขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ เอ้ยให้มันโล่งๆหน่อย เราจะได้มีพื้นที่ ใช้ฉอย <laughs> หลังจากนี้เนี่ย ผมจะเป็นการ เล่าเรื่องนะ ข้างหลังเนี่ย ก็คือมันยาวมากๆเลยนะ เป็นชั่วโมงนะ ผมจะขอเล่าเป็นฉากๆแล้วกันนะ โอเค โอเคครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้ทำการ หาวัว น้องวัวนะครับผม เพื่อทำการผสมพันธุ์นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมหาไม่เจอแน่ๆ ก็เลยวิ่งรอบ <laughs> แถวๆย่านหมู่บ้านนะ เพื่อจะทำการหาน้องวัวเพื่อทำการผสมพันธุ์ เพราะตอนแรกเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้หนังวัวสมุดนะ เพื่อทำการคราฟตัวเองชาร์จนะครับผม เอ้ย เพื่อทำการชาร์จคราฟชั้นหนังสือนะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็ได้วิ่งมาทำการวิ่งมาเจอน้ำตกนะครับ แม่งโคตรสวยงามเลยทุกคน เชียขอเก็บไว้นะกันนะครับผม ซึ่งอนาคตเนี่ยเราจะทำตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คแน่นอนนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ขอวิ่งหาน้องวัวไปก่อนนะจ๊ะ ซึ่งผมได้วิ่งมาตั้งนานเนี่ยไม่เจอวัวสักตัวเลยนะครับผม โอ้โหโคตรจะท้อเลยคลิปนี้อัดไปชั่วโมงนะ ตัดออกมาเนี่ยไม่ถึง 20 นาทีด้วยซ้ำนะครับผม โอ้โห ตัดออกไปเยอะมากนะ สิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย แต่ซึ่งผมก็จะพัฒนาต่อไปนะ อัดในสิ่งที่มันเป็นคอนเทนต์ แล้วก็คิดคอนเทนต์มา คิดคอนเทนต์ที่เราจะทำเนี่ย ก่อนจะมาอัดคลิปนะ เราจะได้มีแบบคลิปยาวๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ แล้วก็ยังมีท่านผู้ชมอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้กดติดตามนะผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวัน พรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ